เอาหลุดซะละหลุดซะละไอ้เหี้ยหลุดซะละ ทำอะไรบ้างลูกค้าทำอะไรบ้าง
อันนี้ล้อ ที ยี่แปดยาง อาร์ วัน อาร์ ครับ
คันไหน แล้วโหลดอ่ะ
ไม่โหลด
ฮะ
คงไม่พอนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมา
งบไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัด
แต่ยาง
เดี๋ยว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 
ค่อยมาจัดทีหลังก็ได้
เดี๋ยว ล้อทียี่แปดงานอะไร
เอ็น เค
มีตังซื้อล้อทียี่แปดงาน เอ็น เค ยางก็เอา อาร์ วัน อาร์ แต่ไม่โหลด
เมื่อวานกดกดอีกตัวหนึ่งให้ดูได้โหลดด้วยนะไม่เอายังไงผมไม่
ซี อี อ่ะเย็บแม่สวยกว่าเยอะ
ไม่เอาเทียบให้ดู
กูพูดจริงๆ
เทียบให้ดูแล้ว
ซีอี อีกตัวนึงเนี่ยอย่างเหมือน
ไม่เอา
ยางศูนย์ศูนย์สามเนี่ยศูนย์ศูนย์สามปลอมนะ
สปริง
นะจัดบอสสปริงโหลดหมื่นเก้าเก้านะ
ไม่เอา
จบเลย อะไร อันนี้ไม่โหลด
ไม่โหลด
สปริงโหลดหน่อยไหมสักนิดนึง
งบหมดแล้วนะ
สี่พันป่ะสี่พัน
ค่อยค่อยมา ค่อยมาจัดรอบหลังก็ได้
สี่พันนะ
ไม่
ไปสามพันเก้าไป
โคตรใจ
โอ้โห
สามพันเก้า
ใจ ยืมตังค์เลย
เฮ้ย สามพันเก้าไม่เอานี่อายแล้วเนี่ยคนดูเต็มเลยเนี่ย สปริงโหลดปกติอยู่สี่พันเก้า
นี่รถโอ้โห
สามพันเก้าไป silver ตัวใหม่ด้วยสเปคแบบก๊อปเทยินมา หน้าจิ้มนิดๆเป็น super low ปกติเนี่ยก็มันก๊อปเทยินตลอดกูพูดเลยยัดแม่ silver เนี่ยก๊อปเทยินตลอดเมื่อก่อนเนี่ยเทยินเนี่ยหน้าแหงน ใช่ป่ะ ใส่แล้วหน้าแหงนเว้ย silver แม่งออกมาหน้าแหงน อ่าแล้วแล้วตอนนี้
ให้ตังค์
เทยินเขาแก้สเปคเป็น super low หน้าทิ่มนิดนึงแหมไอสัตว์ silver ล้อนหลังมาหน้าทิ่ม มึงก๊อปเขาแน่นอนตัว จบไหมสามเก้า
เนี่ยให้ตังค์มาเท่านี้เองนะ
ก็นี่ไงนี่
ยังไม่ได้
เนี่ยเวลามาทำรถแล้วก็ชวนเพื่อนมาด้วยใช่ไหม
ต้องให้เพื่อนดูด้วย
ใช้เป็นประโยชน์ โอ้สามเก้าไม่เอาอ่ะอะไรเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
เรียบร้อย
ชื่อเจมส์ครับ
เรียบร้อยเจมส์ครับเจมส์สามพันเก้าไม่ยอมเอา เรียบร้อยฮะใครใครเห็นคันนี้วิ่งฮะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เจอทะเบียนเคาะกระจกด้วย
เตรียมสามพันเก้า
โอ้ เรียบร้อยเจมส์สามพันเก้า
ล้ออาร์วันอาร์ด้วยยาว
แล้วยางเอาอาด้วยนะอย่างโหด
อย่างโหด
เออ อะไร
ยางโหดแม็กเต็ม
นี่
พูดเลยนะ
เหลืองแก้วเตรียมรับรถครับ เหลืองแก้วเตรียมรับรถ แม่งก็เดี๋ยวเที่ยวหน้ากัดฟัน strut เลย
ครับผม
ใส่ strut เลยเดี๋ยวจัดราคาโปรให้ strut จัดให้
ตัดอยู่แล้วครับผม
คันแดงทำไรโอ๊ต
มีชุดใหญ่
ชุดใหญ่อะไรบ้างไหนของมึงเนี่ยชุดใหญ่อะไรบ้าง
ลิ้นรอบคัน
ฮะ
ท่อครับ
อะไรบ้างนะ
ล้อครับสตัดครับรีแฟตครับ
ชุดแต่งรอบคัน เอ เอส ซีอะไรอีก
ใช่ครับ ล้อ
ล้ออะไร
ดี อี ยี่สิบแปดเอ็นเค
งานอะไร
ยาง วี สิบสอง
ไหน ชุดแต่ง เอ เอส ซี ครับแท้นะครับ ท่อท่อตัวไหน
ออกกลางครับเลไทย
ปลายไทเทเดี๋ยวที่ผ่านแล้วลูกใครวะเนี่ย
นี่
เดี๋ยว <laughs> ไม่สนใจใครเลยนั่งเล่นเกมอ่ะ ผมไม่เล่นนะเฮียเดี๋ยวเด็กแม่งด่ากูโดนมาแล้ว นี่นะฮะ นี่ ปกติปิดตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่แล้วแต่งานครับ บันไดข้างบันไดข้างคันนี้ที่เป็น เอ เอส ซี แท้นะครับ ตัวนี้คือตัวเวอร์ชันสองนะครับไอโอ๊ต
ครับ
นี่เข้าตัวแพงเลยเนี่ย
ถั่วท่วม ชุดเต็มเลยครับ
สองหมื่นเท่าไหร่
สองสิบยี่สิบแปดครับ
เย็ดแม่นี่จัดชุดใหญ่นะครับคันนี้นี่ของแท้นะครับ
ดีแฟตด้วยนะคันนี้
วิธีดูง่ายๆครับ วิธีดูง่ายๆบันไดของก๊อปเนี่ยหรือว่าชุดแต่งก๊อปเนี่ย ตรงเนี้ยแม่งจะโบโบเว้ย ข้างๆเนี่ยมันจะโบโบนึกออกไหม วิธีดูง่ายๆนะครับตรงเนี้ย แม่งจะเป็นคาร์บอนลงมาแบบกากๆอะลงมาแบบเป็นติ่งเฉยๆอะ แบบไม่ทึบอย่างเงี้ยและข้างล่างจะไม่เข้านี่เห็นไหม ข้างล่างผมเนี่ยจะเต็ม วิธีดูง่ายๆข้างล่างจะมีเนื้อ ไม่ใช่แบบมาถึงก็ แงะลงมาแบบ แบบเคยเห็นไหมที่มาแล้วก็เป็นคาร์บอนแงะเหมือนเอาแผ่นกระดาษพับอะเคยเห็นป่ะ นะครับเนี่ยวิธีดูง่ายๆถ้าของแท้ผมเนี่ยจะเต็มหมดจะเต็มอย่างนี้ นะครับ เนื้อมันจะเต็มอย่างนี้ นะ อันนี้วิธีดูง่ายๆ ถ้าใครเห็นพวกสเกิร์ตข้างบันไดข้างนะครับ diffuser หลังแล้วแบบ เป็นคาร์บอนลงมาแล้วเหมือนแผ่นกระดาษอะ จะงอยอย่างเงี้ยไม่มีปิดไม่ทึบข้างล่างก็เป็นกวงกวงเหมือนแบบเป็นงองออย่างเงี้ย มองมาแล้วทะลุกวงหมดกูบอกเลยนะคือก๊อปปี้ แล้วก๊อปปี้ไม่ใช่ก๊อปปี้แรกด้วยจะเป็นก๊อปปี้สองก๊อปปี้สามก๊อปปี้สี่ ก๊อปจาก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 ก๊อปอีกทีนะครับ ไปหาดูได้ตามร้านล้อแม็กยางที่ขายขายกันอยู่งานก๊อปปี้กู นะครับ ผมไม่เน้นถูกที่นี่ไม่เน้นถูก เน้นสไตล์ เน้นต้นตำรับ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีดูง่ายๆบันไดข้างจะต้องเป็นชิ้นเต็มข้างล่างมีเนื้อ แบบมีมูลค่ามึงมึงไปดูลำบงลัมโบอะไปรูปนะครับ side skirt หรือว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ under อันอันอะไรวะ underboard เงี้ยลองไปเจอลัมโบแล้วไปรูปดู เนื้อมันจะเต็มไปถึงข้างล่าง แต่พวกแบบเอาแค่คล้ายแม่งจะแบบเป็นแผ่นออกมาบางๆอ่ะแผ่นแล้วก็แงกลงไปหน่อยที่เหลือกวงนะครับนะครับอันนี้ผมฝากบอกก๊อปปี้หนึ่งยังพอว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นก๊อปปี้หนึ่งสองสามสี่ก๊อปจากก๊อปจากก๊อปจากก๊อปแม่กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับนะครับอันนี้หนึ่งคันแล้ว เอส แอล วี ทำอะไรไอ้โอ๊ตฮะฮะแล้วนี่ทำอะไรคันนี้อะไรนี่อะไรคันสีสีเทานี่ทำอะไร
อันสีเทาก็รอ
ไม้ใกล้กูนี่ไม้ใกล้กูนี่คันสีเทาทำอะไร
ท่อคันนู้นนะ
คันนี้ทำอะไรเนี่ยเนี่ย
คันนี้สปริง
อ่า
สปริงกับแผ่นใต้ท้อง
ใส่สปริงโหลดกับล้อเดิม
ใช่ครับ
เย็ดเท่
เตรียมงบมาหมื่นหนึ่งวันนี้เมื่อวานเขามาใส่ท่อไปแล้วแล้ววันนี้ก็เขาวนกลับมาเตรียมตังค์มาหมื่นหนึ่งอยากใส่สปริงกับแผ่นใต้ท้อง
อ่า โอเค
ก็เลยจัดสปริงตัวโชว์ให้เลย
โอเค
เหลือชุดเดียวสองร้อยสอง
แล้วก็
เอส อาร์ วี คันนี้ใส่สตาร์ท
เอส วี ใส่สตัดล้อเดิม
ถูกต้องครับผม
สตัดอะไร
เจ ดับเบิลยู
เจ ดับเบิลยู Shock Up
ถูกต้องครับ
รุ่น Advanced
ถูกต้อง
ระบบ monotube ปรับได้สามสิบระดับไหนดูเฮ้ยมาดูดาราหน่อยเว้ยไอ้สัตว์เฮ้ยสวัสดีครับพี่พี่ครับขอโทษนะครับพี่ผมขอรบกวนเวลาพี่นิดนึงนะครับโทษนะครับอ่าพี่สมนะครับพี่พี่ที่ออกพี่ที่ออกทีวีใช่ไหมครับพี่พี่ครับอ่ารบกวนเวลาพี่ไหมฮะรบรบกวนไหมครับหมดไล่สัตว์เวลาของมึงอะหมดแล้วหมดแล้วพิเศษสิทธิพิเศษของมึงอะวันเดียวเท่านั้นแหละนะวันเดียวเท่านั้นนะฮะไหนวันนี้ใส่สตาร์ทอะไรครับผม
เจ ดับเบิลยู ครับ
เจ ดับเบิลยู เหรอครับ
ครับ
รุ่นไหนครับรุ่นอะไรครับ
เราขับได้ครับ
ปรับได้กี่ระดับครับ
หนึ่งหกเก้าสามสิบระดับครับ
นี่เย็ดแม่ไหนเราดูหน่อยฮะเฮ้ยแต่รุ่นนี้แม่งหนึบนะนุ่มดีนะ
ครับ
ใส่ เอช อาร์ วี แม่งนุ่ม
ไม่มีบ่นสักคนเลย
เออนะครับนะครับราคาสตับปรับเกลียว เจ ดับเบิลยู Shock Up นะครับเอ้ยโอ้โหนี่รถสีดำด้วยนะฮะเจ้าของรถอยู่ไหนครับเนี่ยเจ้าของรถอยู่ไหมฮะช่วงนี้ เอช อาร์ วี สีดำก็จะฮิตๆหน่อยนะครับที่ร้านเราคันนี้อีกคันหนึ่ง เอช อาร์ วี สีดำนะครับใส่สตัด เจ ดับเบิลยู Shock Up รุ่น Advanced เป็นรุ่นเดียวกับคันในข่าวเลยใส่สตัดตัวเดียวกันด้วยเดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปแล้วขอมุมเดิมนะฮะขอมุมเดิมนะครับรุ่นนี้ปรับได้ถึงสามสิบระดับนะครับความหนืดราคาไม่แพง ห หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท นะครับ รุ่นเดิมสีเดิมสตัดยี่ห้อเดียวกันด้วย นะฮะดีนะคันนี้ล้อเดิม นะครับ นะฮะ เฮ้ยสม สม เฮ้ยคันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเนี่ย ถ่ายรูปคู่รถด้วยนะ ให้สมยืนถ่ายรูปคู่รถด้วยรุ่นนี้เลยสีเดียวกันเลย รถก็มายัง
มาแล้วมาแล้ว
โอเคได้ของยัง ได้ยังบัตร
เอาของละ
ได้ยัง ไม่จบมันก่อนจูนไม่จบ เปลี่ยนเทอร์โบแม่งไวไป มาไวหมดไวโหขี่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนี่เปลี่ยนลูกใหม่ที่พี่เพิ่งลงรูปวันเนี้ย
ได้ครับ
เห็นใบยังเห็นใบยัง
ยัง
สุดกูบอกเลยสุดเดี๋ยวก็รู้ เจ๊งหรือแจ๋ว ไหนคันไหนใส่ท่อ คันไหน
คันเทาคันเทา
เดินมา นี่คันนี้ทำอะไรคันนี้ทำอะไร
เดี๋ยวรอส่งเดี๋ยวรอส่งอันนี้ครับลิ้นหน้า
คันนี้ทำอะไรบ้าง
ลิ้นหน้าอย่างเดียว
มีท่อเราอยู่แล้ว
ใช่มาจากโคราชเลย
นะครับ ผมบอกเลยซีวิกเนี่ย บางทีผมไม่ได้ลงรูปตามกลุ่มนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันหลายคันมาก ทำไม่มันลงไม่ทันลงมันจะโดนด่าเอาลงถี่ไป นะครับเดี๋ยวมันจะลงถี่เกินไป นี่คันนี้จัดลายเอามาดูกันนะครับฝากแชร์หน่อย เอฟ เค อีกคันหนึ่ง นะครับคันนี้ อะไรครับเปิดทำไมครับผม ผมขอถ่ายลิ้นก่อนได้ไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยอ่าผู้จัดการครับ มึงเห็นไหมครับสติกเกอร์ลิ้นยังไม่มีนะครับ
เพิ่งเพิ่งเสร็จจากเฟซ
แปะสติกเกอร์ด้วยครับลิ้นหน้า เอ เอส ซี Original นะฮะ นะครับ โอ้โหไมโคล่าเลยคันนี้ นี่ดูฮะ ลิ้นหน้ารอๆอีกหนึ่งคันแล้วก็ท่อ เอ เอส ซี ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวตอนออกจะให้ฟังเสียงหน่อยนะครับ แล้วก็เฮ้ยกูเรียกมึงนี่มึงไปไหนวะกูบอกให้มาใกล้กูเนี่ย คันนี้ดำด้านนะครับคิดว่าวันจันทร์น่าจะรับรถนะฮะ ทำสีพร้อมชุดแต่งชุดใหญ่ทั้งคัน ส่วนคันนี้เฮ้ย อันนี้รถเราปะครับ เดิมเลยครับ เดิมที่จัดท่อฟูลี่เลยฮะ นี่ครับ เมื่อกี้วนกลับบ้านไปแล้ว โทรไปตามบอกว่า อย่ามาเลยวันจันทร์มาวันนี้เลยเดี๋ยวใส่ตรงรุ่นทั้งเส้นไปเลย ลูกค้าบอกรุ่นถูกผมไม่เอาฮะ ขอรุ่นแพงที่สุดในอู่แพงที่สุดรุ่นไหน แต่ว่าเหลือมากเหลือมากก็ไม่ลดแล้วนะที่บอกจะลดไม่ลดแล้ว
เฮ้ยใจเย็นนะ
แล้วไปล้อไม่เปลี่ยนนะ
ก็เปลี่ยนเลือกไว้แล้วเขาบอกให้มาใส่พรุ่งนี้ วันนี้ใส่ยาไม่ทัน
อ๋อมันมืดไปเอาตัวไหนไว้เลือกอะไรไว้
ใช่ครับ หนึ่งจุดห้า X
อ๋อหนึ่งศูนย์ห้า X X หรือ N สิบแปด
แปด
X ก็ถูกกว่า N นะ X งานผม N งาน เอ็น เค
เอ้ย N ดู N เออ
อ่าถ้า N งานเอ็น
N
เค งาน เอ็น เค จะแพงกว่า
ครับผม
เฮ้ย ไอโอ๊ต ไหนมึงหยิบท่อคันนี้มาดูหน่อยดิ ต้นต้นมึงก็ได้ หยิบท่อตัวใหม่ล่าสุดมาดูหน่อย วันนี้มีผีไหมครับไอ้เหี้ยมีวันนี้กูไปดูที่มา เจออีกแล้วอันนี้ของจริงอาจารย์ทักมา จะจะกูบอกเลยจะจะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง หยิบมาสองตัวฮะ ไอโอ๊ตไปไหนเนี่ยกูบอกให้มาอยู่ใกล้ๆกูมันไปไหนวะ มันไปไหน ระวังโดนรถ ใหม่ล่าสุด ดูฮะใหม่ล่าสุด เดี๋ยวมาดู
เอาไงพี่วางพื้นอ่ะ
ฟูรี่ไทเทเนียม
วางพื้น
แล้วท่อผมนะ นะครับไม่ต้องไปจดลิขสิทธิ์ ไอ้ที่จดลิขสิทธิ์อะ แบบเฮ้ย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 มันจะเป็นรอยไหมฮะ
ก็แน่ดิ
วางบนนู้นสิครับผม เบาๆฮะ เบาๆฮะของมันเลอค่ามากนะฮะ ไปดูแบบนี้ไม่มีทุกสำนักไม่มีหน้าตาแบบนี้ แต่เวลาคุณไปดูอันอื่นนะที่เขาทำมาเนี่ยลองไปกดท่อนอกดู ไปย้อนหลังสักสามปี ดูซิว่ามีแบบเหมือนของคนไทยไหม นะครับมีผมบอกเลยว่ามีไปหาเอาเอง อันเนี้ย ไม่มีแน่นอนเฮ้ยโอ้ยกเลยดิมึงยกโชยดิไอโอ๊ตไปไหน
โอ้ทำงานพี่
ฮะทำงานที่อะไร ทำงานอะไร
เดี๋ยวเก็บตังค์ลูกค้าไม่เหรอ
ฮะไรโบไม่อยู่เหรอ โอ้ย
ผมยกเองก็ได้พี่มาอ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
นี่เดี๋ยวให้ดู ฟูรี่ไทเทเนียม เอ็ดแม่เอ็ดแม่เป็นไงเป็นไง ไม่เหมือนใครแน่นอนไอสัตว์ อยากเฟี้ยวเลี้ยวมาเดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ผมมีหลายเวอร์ชั่นด้วยเอาใจทุกทุกเอาไหมไปใกล้รถหน่อยไปใกล้รถหน่อยโอ้โห โชว์ความเบาหน่อยโชว์ความเบาหน่อย เอาลิ้นเอาลิ้นได้ไหมเอาลิ้นเอาลิ้น
เอาลิ้นเลยเหรอ
เอาลิ้นยกไว้ว่าโชว์ความเบาไง
เรียบร้อยพี่ถ้าเอาลิ้นเลย
นี่นี่
เรียบร้อยลิ้นพัง
นี่สามเจ็ดศูนย์ แซด มีครับ นี่ ไม่มีเชื่อมนะครับ ไม่มีเชื่อม ไม่มีเชื่อมครับ ดัดไร้รอยคอด คุณลองสังเกตแล้วกันว่าท่อผมอ่ะมันต่างกับสำนักอื่นยังไง ต่างกับที่มีอยู่ในประเทศไทยทุกสำนักยังไงคุณลองสังเกตเอาแล้วกันแต่ผมไม่ชี้ เอางี้อ่ะเป็น guideline ให้ ดูไปแวบๆแล้วไปคิดตัวเองว่าทำไมมันถึงต่าง แล้วใครเลียนแบบกูช่วงนี้นะพ่อบึ้มไอสัตว์กูพูดไว้เลย
ก่อน
ปากดีนักไอ้เหี้ย
ถือถือหน่อย
ปากดีนักโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่นี่นี่ ไทเทเนียมนะครับ ไทเทเนียม นี่ นี่ ไม่เอาอีกแบบมาดูดิโหเรามีหลายเวอร์ชันมากเลยเราหลายเวอร์ชันมากเลย หลายเวอร์ชันมาก นะครับ นี่ เอ็ดแน่โชว์โชว์เบาโชว์เบาขออีกทีขออีกทีขอท่ายกอีกทีดิขอขอท่าวางใหม่วางใหม่ขอท่ายกอีกทีแบบแบบวึบแบบวึบอ่ะ
เบาเบา นี่ไงปึ๊บ นี่ไง
เอ็ดแน่ เอ็มพลาสติกเนี่ย นี่
แน่นอน
อันนี้อีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้อีกแบบเอ๊ะลูกค้าเลือกแบบไหนไว้เนี่ย
นี่นี่
ตัวนี้ใช่ไหม
เห็นรูปนะยังไม่เห็นรูปตอนที่เขากอดไว้ใช่ไหม
ใช่มีรถตอนกอดเขากอดเลยกอดท่อ
เขากอดไว้เลยผมบอกว่าต้องใส่ตอนแรกผมว่าใส่วันจันทร์นะเขากอดไว้เลย
นี่นี่ กูมีทุกรูปแบบอ้าวดัดไร้รอยคอดใช่ไหม มี อยากได้รอยเชื่อมอยากให้กูโชว์รอยเชื่อมอ้าวกูจัดให้นี่รอยเชื่อมไอ้เหี้ยกูก็เชื่อมได้ อ่ะอยากโชว์รอยเชื่อมอ่ะ ละเอียดกว่าด้วยอ่ะ อยากโชว์รอยเชื่อมเหรอมี นี่อยาก robot อยากโชว์ robot นะมีครับ ง่ายๆไอ้เหี้ย robot มีเงินซื้อเครื่องมันก็ได้แล้วนี่อ่ะ นี่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมรอยเชื่อมผมมี นะครับอยากโชว์รอยเชื่อมมี นะครับ ส่วนที่มันจำเป็นที่ไม่ต้องเชื่อมต้องการดัดให้มันรถมันแรงกว่าเขาเนี่ย ผมก็มี นะครับไทเทเนียมทั้งหมด ขา นะครับพยายามที่จะไม่ให้ใครไม่ให้ให้ไม่ให้เหมือนใครแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้มีใครเหมือนนะครับ ก็จะพยายามหนีรูปแบบไปเรื่อยๆนะครับแล้ว custom คันต่อคันตรงรุ่นพยายามทำทุกใบให้ไม่เหมือนกันเลยอ่ะเอางี้ดีกว่า กูจะพยายามงั้นเลยดีกว่า อ่า เฮ้ยแล้วอีกอีกแบบนึงอยู่ไหนอีกแบบอยู่ไหน
แขวนอยู่
เอาแขวนอยู่นะครับ นี่เป็นไง
ตอนแรกผมบอกราคาลูกค้าไป
เขาเรียกว่าท่อ Rocket แล้วก็วันนี้มีมาเปลี่ยนออกอีกคันหนึ่งใช่ไหม เมื่อวันก่อนก็มีถอดอีกสำนักหนึ่งทั้งทั้งชุดแล้ววันนี้ก็มีคันหนึ่งที่มาถอดทั้งชุดยังไงก็รบกวนลูกค้าผมไม่เอ่ยนะครับว่าสำนักไหนแต่ว่า รบกวนลูกค้านิดนึงว่าวิ่งแล้วเนี่ยดีไหม รีวิวให้ผมบ้างดีกว่าที่ใส่มาไหมรีวิวให้ผมหน่อยถ้าใส่แล้วด้อยกว่าสำนักที่ใส่มาก็ช่วยบอกผมนิดนึงผมได้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับว่าผมพลาดตรงไหนแต่ถ้าใส่แล้วดีกว่าดีกว่ามากดีกว่าน้อยนะครับรีวิวให้ผมใน ไลน์แอดนิดนึงนะครับนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ
เราจะของ
ใช่เหรอ
ลูกค้า
เฮ้ยอย่าเลยพอเถอะมันจะเกรงใจเขาเกินไปนะเกรงใจเขาเกินไป
อันนี้พี่ต้องถ่ายลงก็ได้
นะ เมียเขายังไม่อุ้มเลยอ่ะ จริง
ไม่อันนี้ พี่ผู้หญิงอุ้ม
เอาเหรอ
นายแสดงว่านายยังไม่เห็นรูป
อ่ะ เดี๋ยวไม่เห็น
พี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงอุ้ม
ใช่เหรอ
ใช่
ผู้หญิงเป็นคนกอดพี่
คือห่วงไว้เลยใช่ไหมฉันไม่ให้ใครใบนี้
ใช่ ก่อนเลย
แม่งหล่อจริงอ่ะ เสียอย่างเดียวแม่งอยู่ใต้ท้องรถนะ แม่งมองไม่เห็นนะใครอยากโชว์ต้องยกให้แรง แม่งหล่อจริงหล่อจริงตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ขำๆไปสไตล์ผมนะฮะก็พูด อะไรก็ ไม่แพง แต่ก็ไม่ถูกจนเวอร์นะครับก็คือจัดให้ราคาแบบ เฟี้ยวเฟี้ยวช่วงแนะนำนะครับเป็น fully ไทเทเนียมทั้งยวง สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่น กว่าบาท ไทเททั้งหมดการันตีแรงม้าเพิ่มแน่นอนนะครับเพิ่มแน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้คันนี้เดี๋ยวใส่ คันนี้ใส่ปลายท่ออ่ะมาดูปลายท่อคาร์บอนนะครับอย่างเงี้ยคือบางทีมันมีปลายอะไรผมก็จะพยายามแก้ปัญหาให้กับลูกค้าเช่นปลายคาร์บอนที่ซีดเร็วเหลืองเร็วด้านเร็วนะครับ ผมก็พัฒนาตัวใหม่ออกมาเป็นตัวนี้นะครับคือสร้างเองผลิตขึ้นมาเอง นะครับ อันนี้คือแก้ปัญหา แก้ปัญหาคาร์บอนที่ ซีดง่ายนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็จะเพิ่มความหนา แล้วปลายเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน ไม่เหมือนที่อื่นจะเป็นปลายคาร์บอนที่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับ นะครับพยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ นะครับพยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ฝากไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจหน่อยนะฮะ ส่วนคันนี้ ต้องการสามร้อยสามสิบม้า จูเนอร์แม่งหนีไปนครสวรรค์
นะนะครับแป๊บนึง
ครับผม
อันนี้ล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ งาน Performing เราล้อเปล่าราคานี้ได้ป่ะครับ
ครับผม อันไหนหนึ่งไม่ได้ขายหมื่นสอง
โอเค
แล้วทำไมถึงกดจิ้มมาเป็นราคาเนี้ย
ก็สิบเจ็ดเก้าผมเอารถหกพันห้า
ไม่ได้ก็มันเป็นมันเป็นชุดมันจะลบหกพันไม่ได้
ไม่ได้อะเป็นสิบสอง โอเค
สิบสองล้อเปล่าสิบสอง เออทำไมอ่ะ
อ่าคุณบัวเขาถาม
อ๋อสิบสองเออเออแล้วล้อที่เขามาเอาไปหนึ่งอ่ะ
อ่าสปูน
สปูน
เรียบร้อยไปแล้วให้ไปแล้วครับ
ตัง เออตัวบอยหนึ่งด้วย ห้าร้อยสปูน
<laughs>
วันนี้เอาไปไอ้หนึ่งอ่ะหนึ่งเลสอ่ะหนึ่งเราอ่ะ บอกบอกบอกโต๊ะบอกบอก ส่งส่งไลน์มาหน่อยเดี๋ยวกูส่งเลขบัญชีให้ กูไม่มีเบอร์ไม่รู้เบอร์มันรันไปแล้วไงกูไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่ง กูบอกกูไม่ได้เป็นเบอร์บอกทักไลน์ให้แจ่มมาหน่อยถ้าไม่มีทักเฟซมาก็ได้ ครับ มีทุกรูปแบบ เฮ้ยยังไม่ตีราคาให้เขาอีกเหรอไอโอ๊ตเดี๋ยวตีให้แป๊บนึง มีหลายเวอร์ชั่นจัดอะกูบอกเลย นี่
ต้นไม่เอาแบบ
นี่ หลายเวอร์ชันครับบอกเลย นะครับ อ้าว ซีวิกแดง อยากฟังเสียงมีคนอยากฟังเสียง เฮ้ยติดเครื่องเลยดิ ครบมีคนอยากฟังเสียงกันแดงหน่อยอันนี้เรา หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ติดเครื่องหน่อย ติดเครื่องแล้วครับ เบิ้ลหน่อย โอเค นะครับอันนี้สุดเงียบ เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหอยากฟังเสียงอันนี้ว่ะ ขอหนึ่งแป๊บนะขอหนึ่งพูด ขอพูด ฟังเสียงหน่อยขอฟังเสียงหน่อย นี่มาไกลด้วยคันนี้ท่อ เอส ซี เหมือนกันครับ โห นิ่มมากเลยอ่ะไม่ไม่ ไม่เกรียนเลยอ่ะลูกค้าเราแม่งไม่เกรียนเลยอ่ะ อยากมีลูกค้าแบบมันแว้นอ่ะ โอ้สุภาพเกิน แต่ยัง
เราลองดูเจอนี้
อ่ารบกวนนะฮะวันนี้เป็นเวรคุณใช่ไหมฮะตากล้องฮะ
ถ่ายให้ไม่ติด
เอส อาร์วี สีดำนะครับอ่าเดี๋ยวผมผมขอรบกวนนะฮะวันนี้เป็นเวรเขาอีกแล้วนะครับ
ขออีกแล้วอ่ะ ครับ
อ่า เอส อาร์ วี สีดำนะครับแล้วก็สตัด เจ ดับเบิลยู Shock Up
ครับ
เคสเดียวกับวันนั้นเลยนะครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวผมขอมุมเดิมนะฮะ
อ่าต้องลองดูพิสูจน์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขี่มอไซค์
มาแล้ว
ไปหลังรถ
อ่า
แล้วผมจะหันหน้ามาคุณช่วยถ่ายหน่อย
ขอให้เป็นรูปพี่แทน
ผมอยากรู้ว่าติดหน้ากูไหม
ครับ
รบกวนนิดนึงนะฮะ ใช้ความ
อ้าวมีวันนั้นเขาก็มีตัดต่อเป็นหน้าลุงอ่ะ
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนปิดเพจไอ้เหี้ย หน้าลุงอะไรเหรอลุงตุย
ไม่ตุยไม่ตุยไม่ตุย
โอ้โห นะฮะ พ่อเดี๋ยวเปลี่ยนอีกเพราะเปลี่ยนคนกันชนหลัง เฮ้ยล้อตีราคาเขาหรือยัง
เนี่ยรอนะนะครับ
เอ้า
เดี๋ยวผม
กูพูดแต่กลางวันแล้วนะอันเนี้ยรู้สึกกูจะบอกไอ้ฝนละ ต้องโทรเคลียร์ด้วย เดี๋ยวเอาที่เดิมเลยกูบอกเลยเอาที่เดิมเลย อ่าโบโทรหาฝนหน่อยโทรให้ก่อน บอกว่าล้อ เอช อาร์ วี ไอ้ล้อ ที่ให้ตีราคาได้ส่งรูปให้ตีราคาหรือยัง
เหมือนจะส่งแล้วนะที่คุยอยู่
อ่าแล้วได้เท่าไหร่อ่ะไม่เห็นแจ้งเราเลยอ่ะ
รถแต่
ไอโอ๊ตก็ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ซีวิกอ่ะล้อ
ฝนล้อซีวิคที่พี่ตั๊กส่งให้ตีราคา ไม่เห็นยากเลย
อ้าวแล้วไม่แล้วบอกใครไหม
อยู่ไหนวะ
อันนี้ลูกค้ากันไหน
อ่าแจ๊สซีเคสีเหลือง
โอเค ถ่ายรูปแล้วใช่ไหม
กำลัง
อ้าวยังไม่ได้ถ่ายเหรอคันเหลือง ฮะ
ก็ก็บอกว่าถ่ายแล้วแหละ
อ้าว
แต่เมื่อกี้โทรบอกคุณเขาหนึ่งที
ตะโกนเรียกโอ๊ตให้หน่อย นะครับก็ มีท่อใหม่ๆสวยๆนะครับเข้ามา แล้วก็ ออกแบบพยายามที่จะไม่ให้ถูกแซะถูกกระแนะกระแหนนะครับ พยายามที่จะออกแบบให้เป็นแนวของผมเองจะพยายามไม่ให้ถูกโจมตีไม่ให้ถูกแขวะไม่ให้ถูกแซะนะครับ มั่นใจได้ว่าไม่มีที่ไหนหน้าตาแบบนี้พยายามปรับเปลี่ยนรูปทรงทุกอย่างลูกเล่น การเดินท่อการวางตำแหน่งท่อนะครับไปสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นในในสำนักในประเทศไทย ข้อต่อตรงที่ผมชี้ไม่มีใครทำแบบผมนะครับจะเป็นแบบเดียวกันสี่สำนักเหมือนกันหมด จะมีของผมที่ไม่เหมือนใครเลย ถ้าวันหน้าตรงนั้น มาเหมือนผม ผมว่าพวกคุณเลิกแขวะผมได้แล้วนะครับแสดงว่าคุณตามผมนะครับเลิกแขวะผมได้แล้วบอกสาวกบอก ลูกค้าของพวกคุณด้วยว่า อย่าแซะผมนักเลย ถ้าลูกพี่มึงยังทำของตามกูนะฝากนิดนึงนะครับผมพยายามที่ไม่ให้เหมือนใครและไม่อยากให้เกิดประเด็นอยากให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขในการใส่ท่อหลายๆสำนักเป็นเพื่อนกันมาจอด คู่กันเอ้ยของมึงสำนักนี้ของกูสำนักนี้เฮ้ยสวยดีเว้ยเอ้ยของมึงสวยตรงนั้นของกูสวยตรงนี้ เออแล้วแบบมีความสุขไปกับการแต่งรถไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้ของมึงใส่นี้ไอ้ไอ้คันนี้มาใส่นะแจ่มเอ้ยโดนเหยียดโดนอะไรอืมจริง ถ้าใครโดนเหยียดนะผมบอกเลยใครที่ใส่ผลิตภัณฑ์ของผมแล้วโดนเหยียดโดนมองบอกเลยเดี๋ยวผมจัดให้คันไหนเหยียดคุณเดี๋ยวผมทำให้แม่งแรงกว่ามัน บอกเลยขอให้บอกคุณชี้คันมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ให้แรงกว่าคนที่แม่งดูถูกคุณนะครับผมพูดจริงๆว่าไง
เป็นใบรับประกัน
คุณโบเรียกผม
แล้วก็ ที่ลูกค้าเป็นจำแก้วค่ะ
คันเหลืองถ่ายรูปหรือยัง
คันเหลืองยังไม่ถ่าย
อ้าว
ตอนแรกเขารอ
รออะไรอ่ะ
ล้อนี่ อ่ารอล้อรอใส่ล้อ
ลูกค้าจะรับรถกลับบ้านแล้วครับ
ครับก็เลยให้เลยเพราะเมื่อกี้ที่ผมถามล้อเปล่าก็คือคันนี้แหละ
ครับ แล้วก็คันนี้ให้เธอล้อนะครับก็
เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้คุณหมนโทรมาแจ้ง
อ่า
คุณโทรมาเมื่อกี้เนี่ย
อ่าแล้วบอกลูกค้าไปเรียบร้อย
ครับ
อ่าโอเคครับ
ครับ
ตามนั้น
ลูกค้าเอาล้อเปล่าเนาะครับโอเค
แล้วก็เขาทำเยอะไหมคันนี้มีส่วนลดอะไรบ้างไหม
ราคาเดี๋ยวไปดูในใบผมจดไป
ดูที่มีส่วนลดอะไรบ้างไหม
จำ
อ่าถ้าไม่ได้ลดอะไรมากแล้วก็เราตีนี้แพงแล้วมึงก็ให้ reload เข้าไปใช้หน่อย
ได้ครับ
แจก reload กับผ้าให้ลูกค้าไปใช้นะครับแล้วก็งบเกินสองหมื่นมึงฉีดยาฆ่าเชื้อเขาหรือเปล่า
ได้ครับ ยังไม่ได้ฉีดเลย
ไม่เห็นได้ไม่เห็นมึงฉีดสักคันเลย
ฉีด
ตั้งแต่จัดโปรมาเนี่ย
ฉีดฉีดนะมีถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
อ่ะมันนานมากนะครับที่มึงถ่ายวิดีโออ่ะอ่ะอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปด้วยถ้าเขาซื้อเยอะ
ก็ให้รีโหลดกับสเปรย์ไป
ครับครับผมถ้าหลายๆคันที่เขาซื้อเยอะเกินงบเกินเกินสามสี่หมื่นเนี่ย
โอเคครับ
ก็แจกเขาไปบ้างนะครับ
ผม
เพราะมึงไม่ลดเหี้ยอะไรเลย
มีโหลดสองขวดครับ
นะครับ
แดงด้วย
อ่า โอเคแล้วก็คันเหลืองจะเอาโปรเคลือบแก้วปะ
จองเรียบร้อยค่ะ
เป็นตัวไหน
หกพันเก้า
ถูกโคตรพ่อโคตรแม่ครับผมนะฮะบอกเลยว่าถูกมากนะครับ <laughs> เคลือบแก้วเต็มระบบไอ้เหี้ยคือคือมันเป็นโปรช่วงที่ไม่มีแดกอะครับเป็นโปรช่วงโควิดนะครับ
วันนี้
ก็หลุดปากไปแล้ว
สองแล้วก็อะไร
ก็ต่อเนื่องกันไป นะครับ โอเคชุดแรกแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ใส่ท่อฟูลลี่ไทเทเนียมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสียงให้ฟังกันนะครับตอนนี้ขอส่งงานก่อนเพราะว่าลูกค้ากำลังวุ่นวายหน้าร้าน
อ๋อได้เลยครับจัดให้
นะครับเดี๋ยวก็ ขอบคุณมากแล้วก็ฝากลูกค้าที่ทำไปแล้ว happy เนี่ย ช่วย แนะนำให้บ้างนะครับตามกลุ่มตามอะไรฝากแนะนำให้บ้างเพราะว่าลูกค้าเราอ่ะไม่ค่อยกล้าพูดเลยอ่ะทำไปแล้วก็แบบ ไม่ค่อยกล้าพูดอ่ะเนาะฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ